สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ เบื้องหน้าที่เพื่อนได้เห็นอยู่เดียวนี้นี่ก็คือบอร์ดลำโพงบลูทูธนะครับ ทำมาแค่นี้ครับ โอ้โหตัวเล็กมากนะครับเพื่อนครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ แจ็คชาร์จพังนะครับเดี๋ยวผมใส่แจ็คชาร์จก่อน แล้วก็จะทำการยึดแจ็คชาร์จให้แน่นนะครับนะ เอาให้แน่นๆเลย ฉีกหมดแล้วนะครับ โอ้โหน่าทึ่งมากเลยนะเพื่อนดูดิ IC ขยายตัวเล็กๆนั่นนะโอ้โห เอาผมใส่แจ็คชาร์จก่อนนะครับไม่มีอะไรมากนะแจ็คชาร์จบัตรคีย์เข้าไปแล้วก็ต่อสายให้ได้แล้วก็ ยึดให้แน่นนะมีแค่นั้นนะไอ้แจ็คชาร์จเนี่ยนะครับ งานมันก็เป็นแบบนี้ใส่แจ็คชาร์จเข้าไปเดี๋ยวทำให้แจ็คชาร์จแข็งแรงหน่อยก็ถือว่าเสร็จงานนะ ดำเนินการนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่แจ็คชาร์จนี่แหละ โอ้โหซะแน่นหนาเลยนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆครับในส่วนนี้ เพื่อนอาจจะสงสัยมีสงสัยบ้างนะครับว่า USB ทำงาน 5 โวลต์แล้วแบตมัน 3.7 นะครับ ก็มีผู้สอบถามผมนะ คือตรงนี้นะครับ เขาเพิ่มไฟนั้นเพื่อน เขามีวงจรเพิ่มไฟครับ เนี่ยวงจรเพิ่มไฟครับ อาศัยวงจรเขาเรียกว่าวงจร converter นั้นเพื่อนนะ เนี่ย มี IC อยู่เนี่ย ตรงนี้นะครับ ไอตัว5ขานั่นน่ะ6ขา6ขานะ6ขา ตรงนี้นะครับ เขาจะทำหน้าที่เป็นวงจร converter นะรับไฟ 3.7 แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นในระดับ 5 โวลต์นะครับ เพื่อที่จะมาเลี้ยงในส่วนของ แฟลชไดรฟ์นี่นะเครื่องเล่นแฟลชไดรฟ์เขาเนี่ยนะครับ เพราะว่าไอตัวแฟลชไดรฟ์ ตัวนี้นะครับ เขารับแรงดัน 5 โวลต์นะครับถึงทำงานนะครับ เดี๋ยวลองวัดไฟดูนะครับ เพื่อนครับเดี๋ยวมาลองวัดไฟดูนะครับว่าเขาเพิ่มไฟขึ้นนะครับ แรงดันนะครับ แรงดันจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นี่แหละสีฟ้าๆเนี่ยแรงดันประจำตัว 3.7 นะครับ ถ้าชาร์จเต็มๆก็ 4 นู่นแหละครับ นี่ได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนี้ได้ 3.9 นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเปิดเครื่องแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไฟออกมาที่พอร์ต นี้ไอ USB เขาเนี่ย ไปเอาเสียบแฟลชไดรฟ์เขาเนี่ยตรงนี้ดูนะ เห็นไหมครับก็จะเพิ่มเป็น 5 โวลต์นะครับ โดยวงจรนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟเข้ามานะมัน 3 3.7 3.9 อะไรพวกนี้เห็นไหมฮะ แล้วทีนี้ก็มาตรงนี้เนี่ย นะครับ เขาเลยทำงานได้ บางวงจรนะครับบางเครื่องนะฮะ ไม่มีตรงนี้นะ เพราะว่านะครับ ลำพังเพียง IC ประเภทแบบนี้นะก็สามารถที่จะยกระดับแรงดันไฟนะครับจากแบตเตอรี่ตัวสีฟ้าเนี่ยแรงดันประจำตัว 3.7 ขึ้นเป็น 5 โวลต์ได้นะครับโดยที่ ไม่ต้องพึ่งพา L นะฮะ บางเครื่องก็เป็นแบบนั้น นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้นะครับ ที่ต้องใช้ขดลวดมาช่วยเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ มีแอมป์ที่สูงขึ้นนะครับ แรงดัน 5 โวลต์แล้วไม่พอนะแอมป์ต้องสูงขึ้นด้วยนะ ลำพัง IC แปลงไฟไม่ถึงนะครับก็เลยต้องมีขดลวดมาช่วย แรงดันที่ใช้เนี่ย 5 โวลต์เนี่ยไม่เพียงแต่ USB เนี่ยแฟลชไดรฟ์เนี่ย ยังเอามาเลี้ยง IC อีกนะก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มไฟให้มีกระแสที่สูงขึ้น เพื่อที่จะมาเลี้ยงชุดนี้ได้ด้วย เห็นไหมครับ IC ตัวนี้เนี่ย ก็กลายเป็นว่า IC ตัวนี้เนี่ยทำงานที่ไฟ 5 โวลต์นะครับ มันก็เลยดังดีแล้วก็ดังแรงนั่นเอง
ไว้นายได้เศร้าเขาสิกินก็ได้ซื้อ
IC นี่ก็แบ่งออกเป็น2ตัวเลยนะครับเขามี2ตัวเลยนะครับ แยกลำโพงซ้ายขวาเลยนะครับนะ IC แยกเลยนะครับ
ขั้นมาเทียนใส่ลำเงินได้นอนกระมุงยาว่าหาตอมตูกระทอมขั้นมอยอมนั้นให้อายสู้น้องกระบอคอง
เห็นไหมครับ เพื่อนจะสังเกตได้ว่าแรงดันนี่ก็ไม่ได้ดิ้นได้ตกเลย นะครับ
หนูมอมเลยสิโลในตองสอง
ทางไฟเข้า เห็นไหมครับ ก็กินไฟน้อยนะครับเพื่อน กินไฟน้อย เครื่องพวกนี้ก็เลยดังดี ใช้งานได้นานนะครับ เทคโนโลยีเขาเยี่ยมมากเลยนะครับเพื่อน แต่ก่อนนี้นะครับ ในสมัยที่ไม่มีอุปกรณ์ที่จะมายกระดับแรงดันไฟขึ้นเนี่ยวงจร converter เนี่ย การที่จะทำให้ใช้งานได้แบบนี้เนี่ย จะต้องมีแบตเตอรี่ แต่ก่อนนี้ก็ยังไม่มีแบบนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ต้องจ่ายมา6โวลต์นะครับ แล้วทีนี้ก็มาแปลงไฟจาก6โวลต์เหลือ5โวลต์นะครับ แล้วทีนี้พอใช้งานไปแล้วก็แบตเตอรี่อ่อนก็ใช้งานไม่ได้การใช้งานก็รู้สึกว่าจะเปลืองแบตนะครับ แต่ทุกวันนี้โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา นะครับ เพิ่มไฟได้ นะ สุดยอด อีกไม่นานนี้ก็คงจะมีชุดพลังงานหมุนเวียนแหละครับ ก็ประกอบเข้าแล้วครับทีนี้จบแล้ว นะครับเปลี่ยนแจ็ค ก็ทำให้มันแข็งแรงโดยการ บัดกรีเพิ่มเติมเข้าไปเสริมตะกั่วซะจน เยอะนะครับ จบคลิปวิดีโอนะครับเพื่อน เป็นแบบนี้ครับ เทคโนโลยีทุกวันนี้ มีระบบเพิ่มไฟครับ converter นะครับ <laughs> ไกลๆนะครับ ทีนี้นะครับก็ดำเนินการชาร์จไว้แบบนี้ ทำมาดีมากเลยนะเสียงก็ดีด้วยนะผมชอบเลย ว้าในส่วนของลำโพงบลูทูธเนี่ยเสียงมันดังดี เพื่อนสังเกตได้นะครับว่าผมไม่ได้เล็งอะไรมากเลยนะครับเวลาผมใส่ผมไม่ได้มาเล็งในเครื่องนะ มันจะเข้าล็อกเข้าร่องเข้ารูมันพอดีพอดีเลยนะเพื่อนเห็นไหม นะ อะไรที่ใส่นี่แจ็คชาร์จนี่ของแท้เลยนะครับ ผลิตจากจีนครับเครื่องนี้ผลิตจากจีนไอ้ปลั๊กชาร์จนี่ก็ผลิตจากจีนมันก็เลยเป็นของแท้นะครับเพื่อน <laughs> เอ้า จริงไม่ได้พูดเล่น ของแท้นี่แท้จีนนี่จีนแท้ๆเลยเนี่ย จีนนี่เก่งมากเลยเนี่ย ไอ้ที่มันพังก็ไม่ใช่อะไรมากมายหรอกครับยืมกันไป แล้วเวลาถอดเสียบอะไรต่างๆไม่ได้ระมัดระวังก็มางัดมัน มันก็ฉีกแตกออกมานั่นแหละ ในที่นี้เดี๋ยวผมเสริมแล้ว เสริมตะกั่วซะเยอะเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ ดังดี มีไฟสีน้ำเงินด้วย <laughs> จบคลิปวิดีโอพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ